ตายครับผม โอ้โหสุดยอด โอ้โห อุตส่าห์จะหนีโปรมาเล่น Battlefield สี่ โอ้โห มันวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โห โอ้มีความสุข สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้เรียกว่าเรากลับมาแล้วเกมตำนานของช่องผมเลยนะสำหรับเกม Battlefield สี่ ครับ เกมนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหอยู่กับเรามานานมากแล้วนะครับ ก็ผมผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เกมมันเปิดในวันแรก ๆ เลยนะสำหรับใครที่เอ่อน่าจะเคยดูผมเล่นนะครับ ถ้าใครติดตามมาใครติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นผมเล่นเกมนี้นะสำหรับ Battlefield สี่ นะครับ สาม สี่ นี่ผมเล่นหมดเลยนะ คิดถึงมากครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นหน่อย นะฮะเป็นยังเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่ายังไงมันก็สนุกอะ่ะ จริงๆนี่บอกตรงว่าถามว่าทำไมเล่นนะผมคิดถึง ความเป็นสงครามสงครามในสมัยเนี้ย เออไม่ใช่ว่าสงครามโลกมันสนุกนะแต่ผมรู้สึกว่าสงครามสมัยนี้มันมันกว่าเราส่วนตัว ไปเลยเพื่อนโอเค ติดอะไรเนี่ยถามจริง ไม่ต้องเอาก็ได้ไหมสไนเนี่ย โอเค ฝั่งนู้นครับอยู่ฝั่งนู้นกันเต็มเลยจ้า ฮึบ โอเคมาเอกันครับ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นอันนี้อันนี้ยิงไม่ได้อันนี้ปืนเรายิงใกล้ครับ ซ้ายมือมีตัวหนึ่ง ตาย ตาย โอเค ก่อนจะเข้ามาขอดูจุดครับว่าเคลียร์ไหมซ้ายมีตัวครับดูจากเรดาร์ ข้างหลังเราก็มีครับผม มีตรงนี้ตัวหนึ่งครับผมเห็นอยู่ บ้าเอ้ย ตายครับ สุดยอด นี่เป็นเกมที่เล่นแล้วยังสนุกอยู่นะ ครับผม บ้าเอ้ย นั่นกล้องหรือเปล่าน่ะไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โหมันดักอยู่ข้างบนเลยครับ สองตัว โอเค ไม่ฝั่งเรามีน้อยกว่าฝั่งนู้นทั้งสามคนน่ะ เซเซเลยอ่ะ K E เอา E ก็โดนว่ะ เอา A ก่อนแล้วกันฮะ โอเค ทางขึ้นอยู่นี่ใช่ไหมโอเคฮะ เราจะค่อยๆค่อยๆไปครับไม่ให้มันรู้ครับทุกคน อ่ามันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ อ่าฮ่าอ้าว ไม่รู้ไม่ว่าไปไหนแล้ววะ เอ้า โอ้โหมัน เหมือนมันรู้ว่าเราขึ้นมา <laughs> ไม่มาดักฝั่งนี้เลย auto balance เพื่อนมันต้องต้องเปลี่ยนฝั่งให้เราเพื่อนมันต้องย้ายฝั่งมาแล้ว ทีมมันไม่สมดุลเลยอ่ะ โอ้ my god แป๊บนึงนะ นี่ใครเขาไม่อยู่อะไรกันเนี่ยแหละ โอเค ตาย reload โอเค มีคนนะครับแต่ผมยิงไม่ได้ปืนเราปืนเราสู้ไกลไม่ได้ครับ เหมือนขวามือมีเมื่อกี้ นี่อะไรเนี่ยเอ้า เคมอมันเป็นเส้นอย่างนี้เลยเหรอ เออลืมไปใช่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 นึกออกว่าเคมอมันเป็นอะไรที่แบบเส้นเส้นยาวๆใหญ่ๆเลยครับ โหทำไมทีมมันสมดุลจังเลย โอ้ my god เอ่อถ้ามันเล่นตรงนี้เรา อาร์ พี จี ยิงมาแล้วนะ ในระยะใกล้ๆครับมันมีรถถังอยู่ ไปเลยเพื่อน Waiting order โอเค โอเค ขอนั่งก่อนศัตรูเยอะครับ เล็งรอครับ โอเค ผมจะพยายามไม่ reload reload แล้วกันฮะ โอเค ตายครับ โอ้มีอีกตัวเหรอ คือเกมเนี้ยโดยส่วนตัวนะผมว่าเสียงแม่งไม่ได้ค่อยจะช่วยหรอกครับในสมัยนั้นผมว่าเสียงแม่งไม่ได้จำเป็นเลยเห็นก็ยิงเอาครับเพราะเสียงมันฟังยากครับโดยส่วนตัวนะ โอ้เพื่อนโดน เอ ทำไม เอ โดนยึดอีกอะอ่ะดีได้แล้วนะ เพื่อนเอ้ย โอ้ข้างบนเต็มเลยอะใช่ไหม โอเคตายครับ reload ครับขึ้นบนก่อนแล้วกันฮะ เลยครับทุกคนผมกำลังมองครับว่ามีคนเปล่า โอ้โหมองข้างหน้าเจอขวายิงครับผม แปดไตสี่ครับโอเคอยู่นะฮะก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ โอเค เอ ได้แล้วใช่ไหมใช่ครับ บ้าเอ้ยมีคน โอเค บ้าไอ้เพื่อน ตายรีโหลด ผมเหมือนได้ยินเสียงที่จุดเกิดอ่ะอ๋อเพื่อนเราเนี่ยเอง บ้าเอ้ยโอ้โอ้โหโอ้โห เราเจ็บแค้นอะไรกันฮะ <laughs> เห็นตัวมาละเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนเป็นระยะไกลๆหน่อยแล้วกันครับผมว่า เราเข้าไปลุยใกล้ๆก็ลำบากเลยแล้วนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเอาเป็นสี่หนึ่งหกแล้วกันฮะปืนนี้ สุดยอดครับผม เกิดมาแล้วมัน พอดีเลยศัตรูกำลังกดค้างนะฮะแล้วก็เอออ้าวโดนโดนแล้วเฉย สุดยอดสุดยอด นะครับ เพื่อนมาซีละ โอเค เอาไปก่อนครับใจเย็นเพื่อน ตายครับ โอเค ไปครับชุบชีวิตโอ๊ยเกมเป็นอะไรเนี่ย โอเค มันปิดเนี่ย น่าจะมีคนปิดไว้ล่ะ ทะลุไม่ได้เหรอได้ดิ นี่ไงเปิดตรงนี้ไง ตายครับ เอ้าถูกเอากระสุนหมดไม่ได้ดูกระสุนครับเดินมายิงอย่างเดียว <laughs> โซแซดเลยอ่ะ โอ้สกอร์ต่างกันไวมากนะฮะ โอ้เพื่อน เยอะมากเลยอ่ะ โอเค ตายครับอืม ซ้ายมีปะ ตายโอ้ซ้ายก็มาขวาก็มี ยากมากเลยตอนนี้ <laughs> คือเกมนี้เราต้องรู้ไว้ก่อนครับว่ามันเป็นเกมที่ทีมทีมเราทีมมันเยอะอะเข้าใจปะ คือจำนวนคนเล่นมันเยอะครับ เออ reload โอ้ my อ้าวข้างบนข้างล่างเลยเหรอ อ๋อเพราะอาจจะติดกล้องไกลเกินไปนะครับเดี๋ยวเอากล้องใกล้ๆหน่อยแล้วกัน โอ้มันเกิดข้างบนกันใหญ่เลยครับโกน โอเคเอา crowbar เอาเลเซอร์ออกดีไหม เอาเลเซอร์ออกเป็นซูมไกลขึ้นแล้วกันอ่าโอเค บ้าเอ้ย เฮ้ย ลูก ลูกซองยิงระยะนี้เลยเหรอครับ เออเพื่อนตาย โอเค ขึ้นมากับเพื่อนครับตอนนี้ โอเคกระสุนตรงมากครับผมบอกเลย ตาย ว้าวตรงนู้นเหรอเพื่อนนั่นเพื่อนเราใช่ไหม แยกไม่ออกเกมนี้มันดูไม่ออกใครเป็นใคร โอ้ my god มีคนมาชุบไหม ไม่น่าจะมีฮะ ทิดๆเออโอเคชุบเลือดเต็มครับ โอเค โอ้โห โดนปืนคอยิงครับ <laughs> เออปืนคอนี่ก็รู้สึกว่าในภาคต่อๆไปก็ไม่มีแล้วมั้ง โอ้เราโดนสองจุดอีกแล้วโอ้ my god ตาย reload อึ๊บ โอ้ sniper หันไปยิงแล้วนะขึ้นไปยิงแล้วแต่ไม่ทันครับ สกอร์เราก็โอเคนะถือว่าไม่แย่มากนะฮะโอ้ฝั่งนู้นนี่เรียกว่า kill รัวๆเย้ยเพื่อน โอ้โห ยิงไม่ทันกันเลยทีเดียวครับผม โอ้สกอร์ต่าง หนังครึ่งเลยอ่ะทุกคน โอ้ my god น่าอยู่ข้างบนกันแหละฮะ บ้าเอ้ย ไปก่อนเพื่อน เออ น่าหยิบปืนพกไปยิงมันเนาะ บ้าเอ้ย โอเคเพื่อนจะเข้า ซีครับ บอกว่าช่างมันเราเข้า ซีแล้วกันครับ อ่าได้อยู่ โอเคฮะ เล็งรอครับ น่าจะมีคนแหละตรงนั้นอะปาไว้ก่อนครับ โอเค ดูจากแมปน่าจะมีนะ มีคนเดินเข้ามาฮะ ตายครับ ข้างบนมีคน ฮะ ฮะ อ๋อ อยู่ข้างบนสุดหรือเปล่า แล้วมองเห็นเราเหรอ อ๋อ ตรงนี้ไง ตรงนี้ไง เออ ตรงนี้ไง เออ โอ๊ต อ่า อ่า <laughs> ก็ว่าทำไมมันยิงผมได้ อ๋อ อ่า ดูฮะ โอ้โห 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 เพื่อน โอ้โห เปิดเผยตัวกันออกมาแล้วครับผม เปิดเผยตัวกันออกมาแล้วครับผม แล้วก็ว่ามันยิงผมได้ยังไงวะ โอ้ my god โอ้โห มันตายด้วยนะ โดนยิงตายนะครับ โห แต่ถ้ามันเกิดมาทีนี้บอกแล้วสู้ไม่ได้อะ ผมคนดีใจไหมเนี่ย โอ้โห กลับมา กลับมาเล่นในรอบเจ็ดปี เจอแฮกอย่างนี้ ดู ดู ยิงเสร็จ ยิงรัวๆ ยิงเออตาย <laughs> โอ้ my god ผมต้องดีใจไหมทุกคน โอ้โห กลับมาเล่นอย่างมีความสุข จริงๆใจดอกตรงใจหนึ่งผมบอกนะ เพราะผมกะว่าจะหนีโปร เพราะว่าใน Battlefield ห้าเนี่ยโปรมันเยอะมากนะฮะ ตายครับผมโอ้โหสุดยอด โอ้โหอุตส่าห์จะหนีโปรมาเล่น Battlefield สี่ โอ้โหมันวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้โห โอ้มีความสุข <laughs> โอ้โหพี่วาร์ปมายิงเลยนะโอ้โห บอกเลยเอาแบบเต็มที่เลยครับพี่อ่ะ สนุกกันไปเลย เอาเปิดไปก่อน โอ้โห โอ้โหแล้วอะไรข้างบนเนี่ย โอ้โห ตัวเดิมมาออกไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่โปรนะโอเค <laughs> โอ้มันมากันเต็มเลยครับแต่แล้วก็ว่าทำไมทำไมฝั่งนู้นมันยิงแบบ มันมันคิวน่ะ โอ้โหเหมือนแบบ มาว่าแล้วต้องโปรแล้วนะครับต้องโปรแล้วนะฮะ โอเคตายครับ reload ก่อน โอเค ขวามีไหม ไม่มี ไม่มีครับเคลียร์ฮะเพื่อนขึ้นบนครับอาจจะออกไม่ได้ฮะ รู้สึกมีความสุขเหลือเกินนะทุกคนเออ โอ้ my god อ่าโอเคนี่ไม่โปรไม่โปร <laughs> โอ้เป็นเกมเอ้าหายไปแล้วครับใช่ไหม ใช่น่าจะใช่ครับเออทำงานดีครับแอดมินเนี่ยความดีของของ Battlefield ในภาคประมาณเนี้ยมันเป็นที่ตรงนี้ครับคือมัน คือเขาสามารถจัดการโปรได้เลยอ่ะ ไม่เหมือนภาคอะไรนะ ภาคห้าครับ โอเค ภาคห้าไม่รู้รออะไรกันคือภาคห้านี่อยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าผมเจอโปรตั้งแต่วันแรกที่ผมเล่นเลยอ่ะ ผมสุดแบบโอ้ย what the fuck มากๆครับทุกคน แบบเอ๊ะได้เหรอ ว้าว แต่คือต่อให้โปรมันหายไปแล้วอ่ะแต่คือเข้าใจว่าว่าสกอร์มันนำไปเยอะแล้วครับ โอกาสที่จะกลับมาเกมนี้เป็นเกมที่กลับมายากมากครับผม บอกไว้เลย ยากครับผมบอกเลย มีคนแบบพี่ยากเพราะมันยากเพราะว่ากากเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับลองมาเล่นดูครับ เกมนี้สกอร์ห่างไปแล้วคือห่างไปเลยนะครับ ยากมากที่จะกลับมาโอ้โห มันเอาลูกซองยิง slug กับ buckshot ของ buckshot นะฮะนัดเดียว บังหายไปเลยนะครับ คือมันจะไม่เหมือนภาคแรกอะ อย่างภาคไอ้ภาค Battlefield หนึ่งนะ Battlefield ภาคแรกคือ Battlefield หนึ่งนะทุกคน อุ้ยยา Battlefield หนึ่งอ่ะมันยังสามารถแบบ เหมือนกู้กลับมาได้แบบมันจะมีแบบเป็นไอเนี้ยให้อ่ะจำได้ปะ ที่แบบเป็นอะไรนะ ไอ้นี่ให้เราอะครับเรียกว่าอะไรวะ เออเออนั่นแหละ ที่อะไรนะเอ่อที่มันจะเป็นเหมือน เหมือนอะไรใหญ่ๆมาช่วยอ่ะเออเป็นรถรถไฟเป็นเรืออะไรแต่นี่คือแบบคือถ้าแต้มมันห่างอ่ะมันก็ห่างไปเลยครับมันจะไม่มีการแบบกลับมาเลยเป็นอะไรที่ยากมากครับทุกคน บ้าเอ้ย ว้าวลูกซองอีกแล้ว บอกเลยว่าเป็นการเล่นที่ happy มากนะเจอโปรบินมายิง แต่ก็ชอบก็ชอบการที่มันแบนได้เลยอ่ะเออ นะ พี เอ ถ้าคุณฟังอยู่นะครับ ทำแบบเดิมนะครับทำแบบนี้นะครับจริงๆ โอ้โหอะไรมันยิงผมวะเนี่ยโอ้โหยิง อาร์ พี จี ใส่ด้วย โหเยอะมากฝั่งนี้ ใครรถได้มันพังละเอื้อ ไปครับผม อ่า โดนปืนคอโอ้โหอยู่ห่างไปอีกหนึ่งกิโลเมตร พี่ยิงมาได้ยังไง อะไรสกอร์ผมไม่โหลผมก็ไอไอไอตัวอีกตัวหนึ่งโปรปะหรือไม่น่าไม่โปรเนาะโอเค ไม่โปรก็ไม่โปร เรียกว่าเออไม่โปรก็ได้นะฮะสไนมาดิ โอ้โห ยิงพลาดไปหน่อยนะฮะ โอ้ my god ขึ้นมาเต็มแล้วครับ คือเห็นสกอร์เยอะๆเนี่ยแต่ผมว่ามันน่าจะไม่โปรแล้วครับน่าจะเล่นเก่งแต่ไอตัวนั้นอ่ะ ก็ว่าทำไมมันเก่งจังวะ พี่โปรนี่เอง คือพอมาเล่นรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังมีโปรอยู่นะแหม่แล้วว่าเกมแรก e-sport ดีใจเลยครับแหมอุตส่าห์กลับมาเล่นนี่ผมก็ไปเล่นนิดหน่อยแต่ว่าแบบเฮ้ยวันนี้อัดคลิปหน่อยอยากมาเล่น โอ้โห happy มากทุกคน เจออะไรดีๆเลยครับ <laughs> เจอโปรดีๆไปเลยนะฮะก็ถือว่ายังเป็น เอ่อแต่ว่ามันก็ยังมีแต่ข้อดีคือที่ผมบอกครับมันสามารถกำจัดได้เลยเนาะแต่ถ้าเป็นภาคหนึ่งภาคห้าเออ ดวงครับดวงล้วนๆไม่อยากเจอโปรเหรอ ก็ทำใจ จริงทำใจจริงครับถ้าเป็นภาคหนึ่งนะ โอเคเพื่อนยูซีครับ เล่นเต็มที่นะโดยส่วนตัวนะครับแพ้ชนะอย่าไปซีเรียสครับเราเล่นเราเล่นเกมให้เต็มที่เล่นเกมให้สนุกดีกว่าครับ ถ้าคุณเล่นเต็มที่แล้วคุณแพ้แต่ถ้าเล่นเต็มที่แล้วแล้วแพ้เนี่ยยังรู้สึกดีกว่า ไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นเต็มที่อ่ะแต่แบบชนะรู้สึกแบบเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ารู้สึกดีนะ โอเค ข้ามฝั่งมา ว้าวไปกันเต็มเลยเพื่อน โอ้โหซ้ายเต็มเลย คือผมไม่ได้มองซ้ายเมื่อกี้ผมมองแต่ตรงข้างหน้าเพราะเมื่อกี้ศัตรูกำลังจะวิ่งขึ้นไปครับผมเลยรอ แต่เป็นว่าซ้ายเพียบเลยครับ โอ้โอ้ โอ้โห มันดักรอเลยจ้าโอ้โหตายเยอะด้วย <laughs> เจอโปรเก็บไปก็ประมาณห้าคิวแล้วมั้งจริง โปรบินยิงโปรบินยิง โอเคครับผม ไปก่อนเลยครับผม แล้วนี่ใครเอามอไซค์มาเนี่ยถามจริง เข้าไปแล้วจ้า บ้าเลย โอ้โหสามตัวว่าแล้วไม่ต้องดักอะไรนี้ครับ มีการเข้าได้คือต้องเข้าอีกฝั่งครับ ถ้าจะแพ้แล้วครับโหยี่สิบต่อเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทไปแล้วเพื่อนเนี่ยคือทีมเราก็เริ่มกลับมากู้ได้นะแต่ว่า เราต้องเข้าใจว่ามันไม่ทันแล้วอ่ะ มันไม่ทันแล้วอ่ะเพื่อน โอ้โห ทำใจครับ <laughs> คลิปนี้ต้องลงเลยจริง อุตส่าห์กลับมาเล่นในเจ็ดปีเจอโปรบินยิงครับผม happy กันไปเลย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราพัก stream ไม่ได้พัก stream พักคลิปกันไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอโปรนะครับก็ผมว่ายังไงกลับมาทำเซิร์ฟแบบนี้มันก็ยังดีตรงที่ว่ามันสามารถแบนโปรได้แบบเลยอ่ะแบนได้เลยฮะแต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่รู้ว่าผมก็ไม่เข้าใจการตลาดเขาเหมือนกันซึ่งตอนนี้เราก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้เนาะสำหรับ อี เอ นะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาเล่นหาคิดถึงกันนะผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีคนคิดถึงเกมนี้กันไม่มากก็น้อยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ถ้าอยากให้เล่นอีกก็กระทืบแรงไปเยอะแล้วกันทุกคนสวัสดีครับ happy จังเลยเจอโปร <laughs>